จ้า ขอกราบสวัสดี FC มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยจ้า มื้อนี้ย่าแยกให้เด้อค่ะเด้อ ไม่ได้นอยบวกลาวจ้า วันนี้ย่าแยกให้ นอยคือนอย ลาวคือลาวเนาะจ้า ก็เลขฮานอยเมื่อวานก็เข้าอยู่เฉพาะกิจเนาะ 61 แล้วก็มาเข้าอีหยังไอ้กาชาดก็มาเข้าอยู่อีหยัง 882 จ้ะ แต่ว่าเลขลาวมาเข้าสองงวดแล้วเนาะ ลูกหลานติดตามก็น่าจะได้อยู่เนาะ งวดวังหนึ่ง พอดีย่าก็บอกช้าไปโพด จั่งซั้นมันก็ได้บนล่าง ย่าก็ ทีแรกย่าก็ปล่อยให้ 6006 บัดนี้ย่าไปจุดธูปเทียนกับปู่องค์ธนมูล ท่านก็ให้ 0647 โอ้ย เสียดาย ย่าก็บอกเป็นไปบางส่วนอยู่จ้ะ บอก FC อยู่จ้ะ ก็ถือว่าบางคนถ้าติดตามก็น่าจะได้อยู่จ้ะ มื้อนี้ย่าก็ขอให้โชคมันหมาน ให้แตกสามโตเด้อจ้ะ เมื่อคืนย่าก็ฝันดี ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาลักไป บัดจั่งใดเพิ่นจึงเอามา ทีนี้ย่าก็เลยไปอุ้มเอา ก็ถือว่ามักเลขที่อันนี้ย่าก็เลยมาตีให้ 5115 นี่มักแฮงจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อย ย่าฝันเห็นเด็กน้อยยามใด เลขมันจะมาจั่งซี้เนาะค่ะ เลขลาว เลขลาวย่าให้ฟันธงทั้งสองข้างเลย เพราะว่าสามโตย่ามัก มันก็โตเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าคืออันนี้ก็ 151 แล้วก็ 231 จ้ะ บัดนี้ตัวเด่นตัวเด็ด ฟันธงก็คือ 23 กับ 15 แล้วก็ตัวกันตัวรองก็คือ 31 10 16 จ้ะ อันนี้ก็คือบ่หลายโตเนาะจ้ะ อันเลขฮานอยก็มันสิมีอยู่สามโต มีอยู่สี่คุ้มสี่ข้านจ้ะ แต่ว่าย่าเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้า ย่าก็บ่ได้สนับสนุนชักชวนให้เล่นการพนันดอก แต่ว่ามาเป็นแนวทางให้ FC ที่ติดตามย่ามาตลอดเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ให้เฮงๆ รวยๆ เด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ทั้งนอยได้ทั้งลาวเด้อจ้าเด้อ เอา เดี๋ยวย่า ถ้าได้แต่เวลาแบบกฐินก็เริ่มจ่อมาทุกขณะแล้ว แต่ว่าเรื่องปัจตุปัจจัยมันก็ได้ส่ำเก่า ก็ได้รวมมาไว้ก็ประมาณ 30,000 ย่าก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าย่าเดินทางไปถวายหลังคอกหลังคา ค่าเดินทาง ก็อันนี้ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาจ้ะ เพราะว่าย่าก็จักสิว่าจั่งใด ได้ส่ำใดก็ได้เอาส่ำนั้น แต่ว่าสิให้ย่าพิมพ์ซอกพิมพ์ซองหาแผ่หมู่บ้านเขาก็ย่าบ่เคยเฮ็ดจ้ะ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมา ตั้งแต่แต่งตั้งอัน <coughs> ตั้งแต่แต่งตั้งวัดดอนป่ากล้วย ย่าก็บ่เคยได้ย่างหาแผ่เงินแผ่ปัจตุปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย ทางพุ้นก็ดี ทางนี้ก็คือกัน ย่าบ่เคยได้พิมพ์ซองหาแจก เอาโดยน้ำพักน้ำแรง เอาโดยที่กำลังเจ้าของที่ว่าปล่อยดอกไม้สวรรค์ ก็ได้เฮ็ดได้สร้างมาตลอด จ้า สาธุ อันคนที่เคยเว้าว่า อันโยมแม่ผู้นี้ไปอยู่วัดอยู่วา มีไผมาอยู่นำบ่ หรืออยู่กับพระอาจารย์จั่งซี้ ย่าก็ขอขอบพระคุณเด้อ ที่เว้า ที่ว่าให้ย่า ย่าก็ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ปัญญาธรรมย่า ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าย่าบ่ได้ไป ปัจตุปัจจัยที่ว่าสิโอนไปให้เขาสร้างเขาเฮ็ด ย่าก็บ่ค่อยเชื่อใจปานใด อันทางอันนี้ก็ได้ เฮาก็ต้องไปเฮ็ดไปทำเจ้าของ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงลูกหลานที่เขาโอนมาให้เฮ็ดให้ทำได้มาสร้าง ที่ว่ามีลูกผู้หนึ่งที่โทรมา เพิ่นถาม ยังว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดอันปลายตีนเพิ่น อันเพิ่นถาม เพิ่นว่าไปอยู่วัดอยู่วา บัดนี้ย่าก็เว้าไปแล้วว่าย่าบ่ได้ไปอยู่วัด บัดนี้พากัน คันว่ามันย่าไปแล้วมันข่วงหูข่วงตา ก็ย่าบ่ได้อยู่จั่งซี้ ก็พากันไปเฮ็ดเอาเด้อจ้า ก็อย่ามาเว้าแบบอันนี้ ก็คันว่าแน่จริงก็ให้ออกน้ำออกโตเลย บ่ต้องไปออกช่องออกเว้าให้เขาเจ้าได้มาว่าย่าจั่งซั้นจั่งซี้ โดยที่ว่าคนที่ทำกลับได้เป็นทุกข์ คนที่ไม่ได้ทำเขากลับเป็นสุข อันนี้ย่าคือย่าบ่เอาดอกแบบจั่งซี้ ถ้าอนาคตข้างหน้า ถ้าผู้ใดที่มาเว้าแบบจั่งซี้ ย่าก็คงจะบ่มีกำลังใจสิไปเฮ็ดไปทำดอกค่ะ ย่าบอกไว้เลยว่าบ่อึดดอกหม่องสิเฮ็ดหม่องสิทำ แต่ย่าก็คือเชื่อศรัทธาที่วัดดอนป่ากล้วยมา ตั้งแต่เริ่มต้นไป ย่าก็ไปด้วยความฝัน ไปโดยที่มีนิมิตว่าเฮาบุญเฮามันอยู่ไกล เฮาก็เลยพาลูกพาเต้าไปเฮ็ดไปทำไปสร้าง ไปอยู่นำกันเดือนสองเดือนจั่งซี้ บางคนก็ไปทั้งผัวทั้งเมียหยังซี้ ไปซอยกันถางป่า แล้วก็พากันขุดตอไม้ตอหยัง ก็บ่เห็นผู้ใดสิมาเบิ่ง บ่มีผู้ใดสิมาซอยเฮ็ดซอยทำ อันนี้คือเว้าเปิดเผยความจริง ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่ ตัวนี้ย่าบุกเบิกตั้งแต่ พ.ศ. 57 ตั้งแต่เข้าวัดอันดอนป่ากล้วย อันเข้าไปบ่ได้ บ่มีทางสิเข้า ย่าก็เริ่มต้น อันนี้ก็คือความจริง แต่คนที่เว้าอันบอกอันคนกรุงเทพฯที่โทรมาบอกย่านั่น อย่าพยายามเลยจ้ะ คันว่าย่าสิอันนี้ ย่าสิเซาเองดอก ย่าสิบ่ไป คันว่าอยากชนะใจย่านะ ให้เข้าไปวัดเลย เข้าไปแล้วก็ไปตั้งคณะกรรมการ ถือเงินถือทองอิหยังจั่งซี้ ย่าสิได้ถอยกลับจากวัดดอนป่ากล้วย ย่าสิบ่ไปก็ได้ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาสร้าง เฮาก็บ่ได้ไปสร้างหวังว่าผลประโยชน์ทางวัดทางวา เอ้า ย่าก็ขี้คร้านเว้า ย่าขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสิได้ซูมเลขฮานอยกับเลขลาวให้เบิ่งค่ะ จ้า มื้อนี้ก็คือเลขนอยกับเลขลาว มื้อนี้แยกแยะให้เด้อจ้า ก็ขอให้โชคให้หมาน เลขฮานอยมื้อนี้ โอ้ย บ่ชัดเจน เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบจั่งซี้ให้เบิ่ง มันบ่ชัด จ้า อันนี้เลขนอยเด้อค่ะ เลขนอย งวดประจำวันที่ 25 กันยา หยังคือบ่อันนี้ สามโตย่าปล่อยไปที่ 823 651 แล้วก็ 691 แต่ว่าตัวที่เด่นให้ก็คือ 651 แล้วก็ 823 บัดนี้ย่าก็เลยมาตัดสองตัวให้ก็คือ ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 28 38 จ้า แล้วก็ 11 บัดนี้ตัวเด่นมื้อนี้ย่าเด่นไปที่ 51 16 แล้วก็ 66 แล้วก็ 15 แล้วก็ 32 เนาะค่ะ อันนี้คือเลขฮานอยเด้อจ้ะ เลขนอยประจำงวดวันที่ 25 กันยาจ้ะ บัดนี้ย่ากะลงไปลาวเด้อบาดนี้ ลงไปลาว ลงไปลาวก็มีอยู่สองคุ้มสองคานจ้ะ ตัดให้แขนๆ ผู้ใดมักแล่นก็แล่น 1 เด้อจ้ะ มื้อนี้แล่นตัวเดียวเม็ดเดียว ให้แล่น 1 วิ่ง 1 ตัวเดียวค่ะ อันนี้คือรัฐบาลลาวเด้อจ้าเด้อ สามโตก็มีอยู่ว่า 151 และก็ 231 จ้ะ เด่นก็คือ 23 กับ 15 แล้วก็ตัวกั้นตัวรองมีอยู่ 31 16 ก็ขอให้โชคเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้มันเข้าอีกเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย ถ้าความนิรมิตที่ความฝันที่ย่าฝันไปแล้ว ถ้ามันเป็นความจริง ลูกหลานก็น่าจะได้โชคมั่นหมานทุกๆ คนค่ะ สาธุจ้ะ